อ่าสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเขียนแบบนะครับ ฝึกการใช้เส้นเนาะการใช้ลายในการเขียนแบบ แล้วก็ในส่วนของการเขียนวงกลมด้วยนะครับ การเขียนครึ่งวงกลม การเขียนเส้นผ่าศูนย์กลาง การบอกขนาดนะครับ มาดูกันเลยครับว่าจะมีวิธีแบบไหนบ้างนะครับ และอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง Coppy เนาะและใช้คำสั่ง Trim นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ เพียงแค่บางรูปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็ให้ทุกคนลองฝึกเขียนแบบกันเองนะครับ โดยการใช้เส้นนะครับ ใช้ลายในโปรแกรม AutoCAD นะครับ เดี๋ยวในหน้าที่นี้เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างการเขียนรูปนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีความยาว แปดสิบคูณแปดสิบ นะครับ แล้วก็ในช่องนี้ก็จะมีความกว้างของช่องอยู่ประมาณ สิบ มิลนะครับ เท่ากันนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเลยนะครับ มาดูวิธีการเลยทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราอยู่หน้าที่หน้าโปรแกรมนะครับ เราต้องเลือก layer นะครับ ที่เราสร้างไว้เป็นเส้นหนาถูกไหมครับ หรือว่าเส้นขอบรูปนั่นเองนะครับ แบบของเราก็จะมีความกว้างความยาว แปดสิบคูณแปดสิบ เราเลือกใช้ลายนะครับ คลิกวางตรงนี้ได้เลยนะครับ บางคนนะครับยังไม่ได้ล็อกเส้นนะครับ ยังไม่ได้ล็อกเส้น เราต้องล็อกเส้นก่อนโดยการกด เอฟ แปด หนึ่งทีนะครับ แล้วปล่อยนะครับ แนวนอนครับ แปดสิบ เราขีดได้เลย แปดสิบ แล้วกด Enter หนึ่งทีนะครับ เส้นของเรายังต่ออยู่ แล้วต่อไปก็ขยับเมาส์ลงมาด้านล่างนะครับ กดพิมพ์ แปดสิบ เช่นเดิม กด Enter นะครับ หนึ่งที ขยับเมาส์ไปทางด้านซ้ายนะครับ พิมพ์ แปดสิบ กด Enter หนึ่งทีนะครับ แล้วขยับขึ้นบนครับ พิมพ์ แปดสิบ เช่นเดียวกัน กด Enter แล้วก็กดยกเลิกคำสั่ง อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาหนึ่งชิ้นนะครับ ตามแบบของเราเลยนะครับ อันดับต่อไปด้านในนี้นะครับ เขาบอกว่ามีช่องอยู่ช่องละ สิบ มิลเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าคำสั่ง offset ตัวนี้นะครับ offset เราเลือก offset แล้วก็พิมพ์เลข สิบ ได้เลยนะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วเราก็เลือกเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ขยับเข้ามาฝั่งขวาแล้วคลิกวาง ทำแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ขยับมาฝั่งขวาแล้วคลิกวาง คลิกเลือกเส้น ขยับมาฝั่งขวาแล้ววางแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลย จนสุดนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ต่อไปเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ เราคลิกเส้นบนเช่นเดียวกัน หรือเส้นล่างก็ได้นะครับ คลิกมาวางด้านล่างปึ๊บ คลิกวาง คลิกจับแล้วคลิกวาง คลิกเลือกแล้วคลิกวาง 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 แบบนี้นะครับ ให้จนครบ แล้วหลังจากนั้นเมื่อครบแล้วกดยกเลิกคำสั่งครับ อี เอส ซี อันนี้ก็จะได้รูปแล้วนะครับ เรียบร้อยหนึ่งรูปนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองดีๆเนาะ มองดีๆแล้ว ก็จะเป็นตารางที่เท่ากัน กับตัวนี้นะครับ เท่ากันกับตัวนี้เนาะ แปดสิบทับแปดสิบ นี่นะครับ แปดสิบคูณแปดสิบ แล้วก็เราก็จะมีด้านในก็จะมีกากบาทอยู่ด้วยเนาะ เราเลือกง่ายๆเลย เราเลือก Coppy นะครับ นะ เดี๋ยวในรูปนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง Coppy ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Coppy ด้านบนนะครับ Coppy เลือก Coppy แล้วหลังจากนั้นเราคุมชิ้นงานเลยนะครับ กดทีเดียวแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็ลากคุมให้หมด แล้วก็คลิกวางนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกแล้ว เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วกด Enter หนึ่งที่นะครับ แล้วจับชิ้นงานตรงมุมขวาด้านบนนี้นะครับ คลิกจับแล้วปล่อยนะครับ ขยับเมาส์ออกมาทางขวานะครับ แล้วก็ดูตำแหน่งให้ถูกต้อง แล้วก็วางนะครับ ปึ๊บ แค่นี้ครับ แล้วก็กดยกเลิกคำสั่งนะครับ เราต้องการชิ้นเดียวเนาะ กดยกเลิกไป อี เอส ซี นะครับ อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับนักเรียน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตะตีตารางตีกากบาทกันข้างในตารางนะครับ กดเลือกคำสั่งไลน์นะครับ ดูดีๆนะครับว่าตารางเราอยู่ตรงไหนนะครับ ตารางอยู่ตำแหน่งที่สองตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้นะครับ ขีดเลยครับ เราเลือกลาย ขีดเส้นเลยครับ จากมุมมามุมอีกฝั่งหนึ่ง เราคลิกวางนะครับ เราซูมเข้าไปนะครับ ยกเลิกคำสั่งนะครับ ยกเลิกคำสั่ง หรือกด enter ก็ได้นะครับ เราเรียกคำสั่งเก่ากลับมาก็คือ line นะครับ กด enter ซ้ำนะครับ คลิกมุมบนลงมามุมล่างขวา แล้วคลิกวางแบบนี้นะครับ ก็จะได้เส้นกากบาทนะครับ แล้วต่อไปข้างนอกตรงนี้นะครับ เรา Coppy ได้เลย โดยการเลือก Coppy ก่อนนะครับ แล้วมาเลือกชิ้นงาน ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง อ่า เสร็จแล้วก็กดโอเค แล้วก็จับตรงตรงมุมขวานี้นะครับ มุมขวานี้ คลิกจับแล้วขยับเมาส์มาคลิกตรงมุมซ้ายนะครับ เห็นไหม เห็น snap ไหมครับ พอ snap จับปุ๊บ เราคลิกได้เลย ปุ๊บ แบบนี้ เห็นไหมครับ เมื่อเราพอแล้วก็กด อี เอส ซี ยกเลิกคำสั่งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูแบบต่อนะครับ Coppy เช่นเดิมนะครับ ซูมเข้าไปนิดนึงนะ นี่ ตรงไหนบ้าง เราจะไปวางกากบาทตรงนี้นะครับ โดยการจับจุดตรงกลางของกากบาทตัวนี้นะครับ ไปวางจุดกลาง จุดริม ข้างล่างด้วยนะครับ ไปเลย Coppy นะครับ เราจะ Coppy ครับ สองเส้นนี้นะครับ นี่เส้นที่หนึ่ง นี่เส้นที่สอง แล้วกด Enter นะครับ จับจุดตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ แล้วขยับไปมุมนี้นะครับ เมื่อ Snap Lock ปุ๊บ ก็คลิกวางได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่สี่มุมซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มุมซ้ายครับ คลิกว่าง แบบนี้ครับ ขยับลงมาด้านล่างนะครับ มุมซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ด้านซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ด้านซ้าย สี่ด้านซ้ายนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็กดยกเลิกคำสั่งนะครับ อี เอส ซี อี เอส ซี นะครับ ยกเลิกไป ตอนนี้เราก็มาดูแบบอีกทีนึง ตรงไหนบ้างที่จะต้องมีกากบาทอยู่ด้านในนะครับ กากบาทอยู่ด้านในมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ที่เป็นเส้นเอียงๆเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ดูตำแหน่งให้ดีนะครับ ดูตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ เราเลือก Coppy เหมือนเดิมนะครับ Coppy ตรงไหนดีนะ เลือก Coppy Coppy วงนอกนี้นะครับ เส้นนอกนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เลือกแล้วกด Enter จับ จับเส้นไหนก็ได้นะครับ จับปลายตรงไหนก็ได้นะครับ ข้างบนนะครับ ผมจะเลือกปลายด้านซ้ายแล้วกันนะครับ อ่า ต่อไปเอาไปวางนะตำแหน่งตรง ตรงนี้นะครับ ช่องที่สองนับจากฝั่งขวามานะครับ หนึ่ง สอง วางที่ตำแหน่งด้าน ด้านซ้ายนี้นะครับ เห็น เห็นไหมครับ snap สีเขียวครับ ถ้ามี snap lock ปุ๊บ คลิกได้เลย ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ไปดูครับว่าตำแหน่งตรงไหนนะครับ ดูให้ครบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราคลิกวางนะครับ เห็นไหม ซูมเข้าไปแล้วก็คลิกนะครับ ข้างล่างนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ อ่า ซูมเข้าไปนะครับ snap lock ปุ๊บ วางได้เลยนะครับ ตรงไหนอีก ด้านนี้ สองจุดนะครับ ด้านนี้ แล้วก็ด้านบน นะ สังเกตดูนะครับ นี่ช่องสองช่องนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ไล่ให้ดีนะครับ แล้วตรงไหนอีก ตรงนี้ ตรงนี้ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มุม มุมซ้ายนะครับ คลิกวาง ตรวจดูให้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับ เนาะ จริงๆแล้วลืมลืมเราก็มาเพิ่มทีหลังได้นะครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ข้างบนก็มา หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยกเลิกคำสั่งครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดครับ ใช้ Trim ตัดนะครับ ตัดตรงไหนบ้าง ก็ดูแบบด้วยนะครับ เรียนต้องดูแบบบ่อยๆนะครับ ตรงด้านในช่องที่สอง สาม นะครับ อ่า สงสัยอันนี้เราจะวางผิดนะครับ วางผิดเรายกเลิกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา Coppy เส้นนี้นะครับ เลือกแล้ว Coppy เราไปวางด้านบนนะครับ จับเส้นนี้ไปวางด้านบน เรายกเลิกนะครับ ข้างล่างนี้ไม่มีนะ แล้วก็ตัดครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวตรงไหนเราลืมก็เดี๋ยวกลับมาทำใหม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค กดยกเลิกนะครับ อ่า ต่อไปเดี๋ยวจะสาธิตอีกสักสองชิ้นละกันนะครับ ในส่วนที่เป็นส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ส่วนโค้งวงกลมนะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ตัวนี้ละกันนะครับ ที่มันมีส่วนโค้งแล้วก็ยาวด้วยเนาะ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่า จุด center ของวงกลมสองวงนี้ มีระยะห่างเท่าไหร่ ในแบบนี้ก็คือหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างเส้นหลอกไว้หนึ่งร้อยแล้วเขียนวงกลมสองวงนะ หัวท้ายวงกลมนี้ข้างในจะมีความโตอยู่ที่ diameter ยี่สิบ ข้างนอกก็เป็นวงกลมเช่นเดียวกัน diameter อ๋อ เขาไม่ได้บอก diameter เขาบอก อาร์ ยี่สิบ เนาะ ไปกันเลย เขียนตรงไหนก็ได้นะครับ เขียนด้านข้างนี้ก็ได้นะ เขียนด้านข้างนี้เลยนะครับ เขียนเส้นหลอกไว้ครับ ยาวหนึ่งร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์ศูนย์ enter นะครับ สองทีเลยนะ แล้วก็เขียนวงกลม ด้านในโต ยี่สิบ ในหน้าที่นี้ผมจะพิมพ์ สิบ นะครับ เพราะว่าผมไปเลือกเป็น เรเดียนนะครับ ก็เลยต้องพิมพ์ สิบ นะครับ พอเรเดียนของ diameter ยี่สิบ ก็คือ สิบ นั่นเองนะครับ ส่วนวงนอก วงด้านนอกคือ อาร์ ยี่สิบ แล้วก็พิมพ์ ยี่สิบ ได้เลยนะครับ อันนี้พิมพ์ ยี่สิบ นะครับ นะทั้งสองวงนะครับ หลังจากนั้น เดี๋ยวเราขีดเส้นประกบกันได้เลยนะครับ บนล่างบนล่างนะครับ จากส่วนโค้งด้านบนสู่ส่วนโค้งด้านบน ใช้ลายนะครับ มี snap lock ปุ๊บจับได้เลยนะครับ คลิกจับ ขยับมาฝั่งขวาก็ snap lock ก็เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมมีความยาวที่หนึ่งร้อยเห็นไหมครับ เราคลิกว่างนะยกเลิกคำสั่งเลยครับ ด้านล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วย ว่าง คลิกว่างนะครับ คลิกว่าง คลิกว่าง เลือกลายแล้วคลิกว่าง เนาะ อ่า วันนี้ครับ อืมแต่อย่าลืมครับตรงนี้ครับตรงมุมเห็นไหมมุมบน ซ้ายกับมุมล่างขวาเนี่ยมันเป็นมุมได้ฉากกันเห็นไหมครับทำยังไงดีล่ะ ตอนนี้มันนี่เป็นมุมฉากถูกไหม เราก็ต้องขีดเส้นเห็นไหมครับเขามีขีดเส้นตรงตรงนี้ขึ้นไปเห็นไหม ขีดเส้นตรงขึ้นไปก็ใช้ลายนี้แหละจากตรงไหนจากจุดตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ย snap จับตรงนี้ปั๊บลากขึ้นไปด้านบนนะครับ ลากยาวแค่ไหนก็ลากยาวให้สุดตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เลยเส้นตรงนี้นะครับให้เลยเส้นตรงนี้นะ ลากเลยขึ้นไปแล้วก็คลิกว่าง ยกเลิกคำสั่งต่อไปก็ด้านขวาด้วยนะครับด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ เลือกลาย นะครับจับจุดตรงกลางตรงนี้นะครับ snap lock ก็ดึงลงมาด้านล่าง ยาวเท่าไหร่ก็ได้ให้เลยออกมานะครับแล้วคลิกวางนะครับต้องนักเรียนต้องสังเกตเส้นด้วยนะเส้นต้องตรงนะครับถ้าเส้นไม่ตรงก็อาจจะผิดได้นะครับ หลังจากนั้นเราดึงเส้นตรงนี้นะครับเส้นข้างบนนี้นะครับเลือกแล้วคลิกตรงสีน้ำเงินนะครับ ดึงให้ผ่านไปเลยแบบนี้นะครับดึงให้ผ่านไปแล้วคลิกวางนะครับ แล้วกดยกเลิกคำสั่งนะครับด้านล่างก็เช่นเดียวกัน นะครับเลือกแล้วคลิกตรงจุดสีน้ำเงินนะครับดึงยาวผ่านไปเลยแบบนี้นะครับ อ่า ยกเลิกคำสั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะตัดส่วนโค้งด้านในนะครับอ่าตัดส่วนโค้งด้านในโดยการใช้ทิม ทิมตัดด้านในตรงนี้นะครับตัดไป ตัดไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ถูกหรือเปล่า อ๋อ ด้านในไม่ต้องตัดนะครับ นักเรียน ด้านในไม่ต้องตัดนะ โอ้ แบ็กกลับนิดนึงนะครับ อ่า ตัดตรงจุดนะ นักเรียนดูแบบดีๆนะครับ จุดนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็เส้นที่เลยออกมาตรงนี้ด้วยนะครับ ตัดได้เลย ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นักเรียนดูดีๆนะครับ ว่าตัดตรงไหนบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ยกเลิกนะครับ ยกเลิกคำสั่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ ดูแบบด้วยนะครับ อ่า ด้านในเส้น เส้นตรงนี้เราไม่ใช้นะครับ เราก็ปิดไปเลยนะครับ โดยการลบไปเลย กด delete นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อไปก็ไปเขียนเส้นผ่าศูนย์กลางด้านในเนาะ เออ ต่อไปเราจะเขียนเส้นผ่าศูนย์กลางด้านในเนาะ อ่า ลองดูนะครับ เราจะเขียนยังไง พอเส้นผ่าศูนย์กลางด้านในเราก็ต้องเปลี่ยนเนาะนักเรียน ต้องเปลี่ยน layer ตรงนี้นะ เปลี่ยน layer เป็นอะไรครับ เป็นลูกโซ่เนาะ ลูกโซ่เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ที่เราสร้างกันไว้นะครับ เขียนได้เลย เราก็ใช้อะไรครับ ใช้ลายนะ ใช้ลายจับตรงไหนล่ะ จับตรงนี้แล้วกันนะครับ จับจุดตรงนี้ผ่านศูนย์กลางลงมาด้านล่างนะครับ เรามาคลิกด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้ยี่สิบพอดี แล้วคลิกวางนะครับ ยกเลิกคำสั่ง ฝั่งขวาด้วยนะครับ ฝั่งขวาด้วย คลิกตรงนี้ผ่านศูนย์กลางมา แล้วมาจับจุดตรงนี้นะครับ คลิกวาง แล้วก็ตรงไหนอีก อ่า ลองดูนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงกลางนี้ด้วยนะครับ ลากผ่านศูนย์กลางมา จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายได้หมดเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นทำไงต่อ เออ สังเกตว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันต้องหลุดงานออกไปถูกไหม อันนี้เดี๋ยวผมจะดึงออกไป จะยืดออกไปนะครับ ตรงนี้เราจะยืดไปสักประมาณ สิบห้า มิลนะ ก็พิมพ์ สิบห้า ได้เลย คลิกขวา คลิก สิบห้า แล้วกด enter นะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ ข้างล่างก็ดึงออกมา คลิกแล้วดึงออกมา แล้วก็ สิบห้า เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ อ่า ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งขวาด้วยนะครับ คลิกแล้วดึงออกขึ้นไปนะครับ สิบห้า มิล enter ใครไม่ล็อกเส้นนะครับ ก็อาจจะเบี้ยวได้นะครับ สิบห้า enter เนาะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ด้วย คลิกเลือกแล้วก็ดึงออกมา สิบห้า นะครับ ฝั่งนี้ก็ สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ สิบห้า เห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นเดียวกันเนาะ เส้นฝั่งขวาด้วยนะครับ สิบห้า เท่ากัน นี่ก็ดึง จับให้ตรงนะครับ จับให้ตรงสี่เหลี่ยมนะอันนี้ผมจับผิดแล้วเห็นไหมครับ กดยกเลิกนะ ยกเลิกคำสั่งนะครับ ใครจับผิดนะ เลือกใหม่นะครับ เลือกเส้นนะ จับสีน้ำเงินแล้วดึงออกไป แล้วพิมพ์ สิบห้า นะครับ enter นี่แบบนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับนักเรียน ค่อยๆดูเนาะ โอเค นี่เส้นผ่าศูนย์กลางของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะ ต่อไปเดี๋ยวจะ สาธิตอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือเส้นเส้นไหนดีนะ อ้าวตัวนี้แล้วกันข้างๆกันนี้นะครับ มีเห็นไหมครับนักเรียน มันจะมีเสี้ยวอยู่ฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ บนกับล่างตัวนี้นะ ก็คือใช้วงกลมเลยครับนักเรียน นะชิ้นอื่นก็ใช้วงกลมเช่นเดียวกัน นักเรียนดูแบบให้ดีเนาะอ่าอันนี้ผมจะสาธิตตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเห็นไหมเส้นผ่าศูนย์กลาง เอ่อ diameter อ๋อเขาไม่ได้บอก diameter เขาบอก R ใช่ไหมครับ R ยี่สิบแปด หมายความว่าจับจุดตรงนี้เนาะ จุดตรงนี้ถึงด้านนอกตรงนี้ ยี่สิบแปด นะครับ เหมือนกันจากตรงนี้ถึงขอบด้านข้างตรงนี้ ยี่สิบแปด เนาะนั่นเราก็สามารถพิมพ์ diameter ยี่สิบแปด ได้เลยนะครับ เอาไปดูกันเลย ผมจะเขียนเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ยี่สิบแปด คราวนี้เราอยู่ layer เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ เลือก Circle จับตรงไหนก็ได้นะครับ เราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็พิมพ์ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะในแบบบอกว่ามาเป็นเรเดียนนะครับ กด Enter ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ยี่สิบแปด อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ด้านในตรงนี้ อ๋อ เขาไม่ได้บอกนะ เขาบอกว่าจากจุด นี่ จากจุดเส้นผ่าตรงกลางข้างบนมาฝั่งขวา จุดศูนย์กลางฝั่งขวาตรงนี้ ลากตัดมาเลยนะครับ อันนี้เราได้เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะที่เป็นลายแบบนี้ข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างเส้นสีดำกัน ก็ง่ายๆครับ ก่อนอื่นที่จะไปสร้างเส้นสีดำเราสร้างลายตรงนี้ก่อน จับข้างบนตรงนี้นะครับ ลงมาด้านล่าง คลิกวาง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ จับฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะครับ ต้องมี snap lock นะครับนักเรียน แล้วคลิกวางได้เลยเนาะ ยืดเส้นออกไปนิดนึง ยืดเส้นออกไปประมาณสักห้ามิลแล้วกัน นะครับ ฝั่งละห้ามิล นี่ เส้นนี้ด้วยนะครับ ห้ามิล นะคลิกแล้วก็ดึงออกมาห้ามิล ห้ามิลคือพิมพ์เอาเลยนะครับ แล้วก็ยกเลิกคำสั่งเนาะ ต่อไปเราจะใช้ อ่าตัดก่อนก็ได้นะนักเรียนครับ ตัดก่อนก็ได้ เราจะตัดเนาะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นสีดำนะ ฝั่งนี้ก็เป็นสีดำนะครับ อ่า อันนี้เราก็เปลี่ยน layer ก่อนปึ๊บ เปลี่ยน layer เป็นเส้นขอบรูปเห็นไหมเส้นหนา แล้วเราก็สร้างเส้นวงกลมนี่แหละครับนะ จับจุด center อ่าออกไปเหมือนเดิมครับ ยี่สิบแปด enter เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นทับกันตรงนี้นักเรียน นักเรียนไม่ต้องกลัวเราจริงๆอ่ะเส้นลูกโซ่มันทับอยู่ข้างหลังเนอะไอ้สีดำนี่มันอยู่ข้างบนนะครับ เราใช้ Trim ตัดได้เลย Trim ตัดตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมครับเส้นลูกโซ่มันอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างหลังมันก็เลยไม่หายนะครับคลิกตรงนี้เลยปึ๊บนี่ครับ เรียบร้อย ยกเลิกคำสั่ง แล้วก็ใช้ลายลากเส้นตัดนี่เลยครับ จากมุมนี้ ไปยังมุมนี้เห็นไหมเห็น snap ล็อกไหมครับ snap สีเขียวนะ ถ้า snap สีเขียวล็อกปุ๊บคลิกเลยเลยปุ๊บนะครับยกเลิกคำสั่งอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ขีดฝั่งนี้มายังฝั่งนี้นะครับปึ๊บนี่ได้แล้วเห็นไหมครับอ่าจบเนาะต่อไปบอกขนาดบอกขนาด บอกขนาดในแบบตัวนี้